แล้วเราก็มาต่อกันจากคลิปที่แล้วเลยนะครับคลิปที่แล้วเราได้ไปล่าอัญจนะที่ เขาเรียกว่าเป็นโพเดียมไม่ใช่โพเดียมแคลเซียมเอ้ยไม่ใช่โพแทสเซียมเอ้ย หลังจากเรากินอิ่มแล้วนะครับก็พร้อมลุยนะครับผมรอบนี้ไม่หลงทางแล้วนะเพราะว่า <laughs> เออรอบที่แล้วแม่งหาทางมาไม่เจอโอ้ยตายแล้วสภาพ เรามาดู เหยื่อของเราในวันนี้กันก่อนดีกว่านะครับผมเหยื่อของเราในวันนี้นะฮะชื่อว่าเลียทานนะ เอาละฮะเปิดก่อนได้เปรียบครับผม มันหามากว่าแล้วต้องช็อกนะฮะ โดนช็อกเข้าไป ถามว่าน่ากลัวไหม ได้ทำอะไร ปุ๊บมันโดดมันโดดใส่อ๋อมันปัดหางปัดหางตอนนี้ต้องตัดหางมันก่อนนะไอ้ตัวเนี้ย เออนั่นไงโดนเต็มๆเลย วันนี้มันอันตรายที่หางนะครับไอ้ตัวนี้ ไปบินไปไหนอะ โฉบบินโฉบบินโฉบบินโฉบ บินโฉบโอ้ยมันเตะ โอ้ย เดินไม่หยุดเลยเว้ย เดินไหมเดินไหม โอเคจังหวะนี้ มันมีที่ว่างให้เราโจมตีแล้วครับผม อุ้ยโดนเตะอีกแล้ว เล็บยาวแล้วเนี่ยเราเนี่ยโอ้ อ๋อมันตีน้องแมวเราเราจะวู้ทำไมวะ โอ้ยโดนเตะอีกแล้วโอ้โหเดินไม่หยุดเลย ติดอะไรขนาดนั้นนะ ขอเก็บสแต็กดาบหน่อยครับน้องขอบคุณมาก โอ้โห โอเค รอรอลงมารอมาลงมา ฟันต่อเน้นห่างมันเน้นห่างมันเน้นห่างมันเอาเอา ปุ๊บลงมามันตีปล่อยไฟแล้วก็ตีมันจังหวะนี้แหละมันปล่อยไฟให้มันปล่อยปล่อยไฟไปเลยเราตีใต้ท้องมันใต้ท้องมันคือช่องว่างโอเคโอเคมันล้มแล้วครับจากนั้นฮะฟาดหางมันต่อ ปึ๊บ ปึ๊บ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  ปึ๊บ ปึ๊บโอเค ไออีกนะ ไออีก ตี ตีโอ้ยช็อกช็อกโดนช็อกไม่เป็นไรฮะ อี วู้ ตีหางมัน ตีหางมันหางมันขาดแล้ว แล้วก็ทุบ ทุบ ทุบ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 โอ้โหเดินเดินเก่งจริงๆเลย ทุบ เออเออ ทุบ โอเคล้ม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 ไม่เห็นมีล้มไม่เห็นนะมีล้มไม่เห็นนะเมื่อกี้มีล้มไม่เห็นนะเมื่อกี้ฮึ ฮึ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 โอ้หลับหลับอย่างนี้ก็สวยดิ หลับอย่างนี้ก็สวยดิแทงแทงทวาร ตีหัวปับปังเรียบร้อยกระเด็น งั้น ป้าต่อไม่รอแล้วเออโอ้เอาดาบพังชิบหายชิบหายแล้ว เอาคอเวลานอกโอ้โหเฉียดไปนี่ดีนะห่างมันโดนตัดไปแล้วครับ ว่าห่างมันโดนตัดไป อย่าพึ่ง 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 อย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่งโอ้โหอย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่ง ขอเวลานอกขอเวลานอกก่อนไปตีแมวก่อนไปตีแมวก่อนไป อันตรายมากนะครับ โอเคให้มันเล่นแมวไปก่อนนะเอาละมีแมวไว้เป็นตัวล่อนะครับผมเราก็เหลาดาบไปนะโอเคดาบเราคมปีแล้ว คมฉับๆเลยอะ เอามา อี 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 ปึ๊บ โอ้มันไม่มีห่างแล้วไม่น่ากลัวเท่าไหร่จังหวะดิจังหวะดิแทงเออไม่โดน <laughs> อะไรวะเนี่ย ล้มไป ตีหนึ่งทีตวัดดาบมาม้วนตัวแล้วก็ฟาดด้วย ลำดาบแล้วก็ปังฟาดด้วยท่าปิดดังนั้นดังนั้นปึ๊บปึ้ง แทงไม่โดนอีกแล้วโอ้โห เออ เออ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  ผมจะใช้ท่าใหญ่ผมท่าไม่โดนเลยอะ ทำไมก็ไม่รู้ ล้มอีกแล้วล้มอย่างนี้ก็สวยแต่งั้นก็ ปิดผนึกอืม เออเออ เออ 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 โอ้ยมันหายอีกแล้วเหม็นปาก มันโมโหมันโมโห เอาเอาอย่างนี้ก็สวยดิ ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บโอ้โหดาบยาวไม่พอสงสัยต้องไปไปเสริมดาบให้ยาวเพิ่มแล้ว อึ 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 อึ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  อึ อึได้ได้อยู่ได้อยู่ดอกนี้โอเคไม่เป็นไร มันลงมาให้มันลงมา จากนั้นก็แทงดาบต่อโอ้โหโดนเว้ย เอ้ย อืมดีไม่โดนหัว ยัง ยังไม่ตายยังไม่ตาย ยังไม่ตายแทงจุ๊บ ตีหัวปุ๊บ อ้าไม่โดน โดนมันพ่นใส่เลยอือหือ โอ้ยหลบได้หลบได้หลบได้ เอาเลือดก่อน เก็บดาบก่อนวิ่งกันจะได้วิ่งไวๆ ไปมันมันยังไม่ตายอีกวะเนี่ย ตายยากมากอ่ะ ขอรับดาบก่อนนะดาบจะพัง โอ้ย ขอเวลารับดาบหน่อยก็ไม่ได้เนาะ อีโอ้สองทีโอ้โหลืม คิดว่ามันจะมีทีเดียวนะเมื่อกี้ อีอีอี อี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  ลำ ลำอืม เรียบร้อยครับสำหรับเจ้า มังกรเขียวนะครับไม่รู้ว่ามันจะเรียกชื่อมันว่าอะไรดีนะฮะผมขอมุมนี้ขอมุมนี้ถ่ายรูปหน่อยฮะ โอเคนะเอ้ยนี่มุมนี้กำลังดีเลยโอเคเรียบร้อยไป <laughs> ถ่ายรูปด้วยนะ เวลาจะหมดแล้วยังไม่ได้หลกเขี้ยวหลกหนังมันเลย ไหนจะห่างมันอีก โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็มีไว้เพียงแค่นี้นะครับผมเป็นไงบ้างถ้าสนุกก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยครับบ๊ายบาย <laughs> แล้วพูดโคตรเร็วอ่ะ เออ